สำหรับ Condition นะคะของตัว Add-on Auto Select Batch ที่เราพัฒนาขึ้นมานะคะ โดยตัว Add-on นะคะจะทำการเลือกตัว Batch Number สินค้าให้นะคะ โดย FIFO ตามวัน Admission Date มาเป็น Priority แรกค่ะ ในกรณีที่วัน Admission Date นะคะ เป็นวันที่เดียวกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ระบบจะไปมองตรงวัน Manufacturing Date ค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นวิดีโอแสดงถึงการทำงานของตัว Add-on Auto Select Batch ของเรานะคะ โดยหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Delivery เช่นเดียวกันค่ะ ภายใต้ Condition คือ สี่ Item นะคะ โดยเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำการคลิกเลือกตรงช่อง Quality นะคะ Add-on นะคะ จะเห็นว่าตัว Add-on นะคะทำการเลือกตัดสินค้าทุกๆ batch ให้ภายในคลิกเดียวนะคะ โดยที่จะ FIFO ตามวัน Admission Date ของเราค่ะ เราจะเห็นว่าเราไม่ต้องทำการคลิกเลือกและอัปเดตนะคะ ทีละรายการเหมือนตัวฝั่งการใช้ฟังก์ชัน Auto เอ่อ Auto Select Batch นะคะของ Standard เอส เอ พี ค่ะ นั่นจะทำให้เรานะคะใช้เวลาในการเลือกเอ่อตัดสต็อกสินค้าภายใต้ Condition เดียวกันที่ item จำนวนเท่ากันนะคะ ตัว Add-on Auto Select ของเราจะใช้แค่เวลาเพียง เจ็ด วินาทีเท่านั้นค่ะ และเมื่อเราทำการการบันทึกเอกสารนะคะของหน้า Delivery เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปดู Batch Number สินค้าต่างๆนะคะ ว่าเรามีการตัดสต็อกไปจำนวนเท่าไหร่ batch อะไร ข้อมูล batch มี detail อะไรบ้างนะคะ ที่รายงาน Batch Number Transaction Report ค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างนะคะ พี่ขอยกตัวอย่างจากไป Delivery ที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่าที่รายงาน Batch Number Transaction นะคะ มีการแบ่งตัด Partial นะคะ สินค้าออกเป็น สอง จำนวนด้วยกันนะคะ คือจำนวนแรกค่ะ ด้วย Batch Number บี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสองห้า นะคะจำนวน สิบ ชิ้นค่ะวัน Admission Date นะคะ ของตัว batch นี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือน สาม สองพันยี่สิบห้า นะคะจำนวน Quantity Stock คงเหลือของ batch นี้คือ ศูนย์ ค่ะและอีก batch หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น batch บี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสองห้า ค่ะจำนวน สิบ ชิ้นค่ะ วัน Admission Date คือ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม สองห้า ค่ะ และก็มีจำนวนสต็อกคงเหลือของ batch คงนี้ของ batch นี้นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชิ้นค่ะ